เคนะครับทุกผู้ชมครับก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับช่องปาเคชนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับมีกิจกรรมใหม่เข้ามานะก็คือกิจกรรมสุ่ม สุ่มของด้วยเหรียญโกลโยนะครับ อันนี้เป็น skin สุ่มได้ skin ปืนถาวรนะครับ แล้วก็ได้ skin ปืนเจ็ดวันกับสามวันนะครับ ซึ่งผมได้ดองเงินไปเรียบร้อยแล้ว เอ้ยดองเหรียญโกลโยนะครับไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเอ่อ วันนี้ผมจะสอนสองอย่างเลยนะ ก็คือสอน เข้า เอ่อ Free Fire หรือว่า Free Fire Max เนี่ยแหละ ด้วยวิธีการแบบ แบบถ้าเรามี เอ่อ อีเมลอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เราจะอยากเล่น Free Fire อีกรอบนึงนะครับ แล้วก็สามารถดูจากคลิปนี้เลยถึงต้องตัด โอเคครับซึ่งวันนี้นะจะมาสอนแบบเข้าผ่าน Google นะครับ โอเคมาแค่เรากดที่อื่นๆนะครับกดที่ ล็อกอินด้วย Google นะครับ มันจะมีแบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะรีบรีบกดนะครับ เผื่อเดี๋ยวใครไปก๊อปข้อมูลผมอีกนะครับ แล้วกด เอ่อ เลือกอีเมลของเรานะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็กดเพื่อเริ่มเกมเนาะ อ่ะ นี่คือวิธีการล็อกอินแบบง่ายๆนะครับ สบายๆเลย ซึ่งผมถ้าเราล็อกอินแบบเนี้ย ของกิจกรรมใหม่ก็จะมีหมดเลย ก็คือมันจะเป็นแบบมีกิจกรรมหลายอย่างนะครับ นี่ แล้วก็ผมสุ่ม เออ ไอ้นั่นไปนิดหน่อย ผมได้ วู้สิบสี่ชิงแชมป์ โอเค สมาชิกผมมีแค่สามคนเองอะ มันเล่นไม่ได้นะ ต้องมีสี่คนขึ้นไป นี่ มันก็จะประมาณนี้ โอเค ผมล็อกอินมา ที่จริง ถ้าใครเห็นนะว่าทำไมพี่ไม่ได้ล็อกอินเข้า Free Fire เลย ที่จริงผมล็อกอินทุกวันเลยนะครับ ก็คือ ล็อกอินมารับของฟรีนี่แหละ แต่บางทีผมก็เล่นนะครับ บางทีผมก็ไม่เล่นบ้าง อะไรประมาณนี้ ลองเปิดของ Free Fire Max ก่อน โอเค พอเราเข้ามาเนี่ย กิจกรรมใหม่เข้ามาเยอะเลย <laughs> โอเค เออ อันนี้เป็นของใหม่ใช่ไหม ที่จริงผมก็เห็นหลายวันแล้วแหละครับ ผมเคลียร์แป๊บนึง จะได้ไม่สับสนนะว่าทำไมมีกิจกรรมใหม่อะไรเข้ามา เดี๋ยวจะดีใจเกิน อ่ะ เคลียร์ไปครับ เคลียร์ไป โอเค ประมาณนี้นะครับ ซึ่ง เอ่อ กิจกรรมนั้นใช่ไหมอ่ะ ให้เรากดที่ ตรงนี้นะครับ วิธีการเข้ากิจกรรม แล้วก็ มาที่ตรงนี้ มันจะมีนำโชคด้วยเหรียญโกโรโยนะครับ กดเข้าไปหนึ่งที ระยะเวลาก็ประมาณ สิบสอง กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบ กุมภาพันธ์นะครับ อยู่กับเราแค่ประมาณ เออ ยี่ เออ ประมาณ เก้า วันนะครับ เอ้ย ประมาณแปดวันนี่ อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็พอเราเข้ากิจกรรมเสร็จปุ๊บ มันก็อยู่หน้า loading แบบเนี้ย <laughs> รอ รอครับ โอเคครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันเลย ซึ่งในของนะครับ มันจะมีประมาณนี้ ก็จะมีสุ่ม skin ปืนถาวรนะ ก็จะมีเป็น skin ปืน Booyah กับ เอ่อ ปืนพลาสมานะครับ แล้วก็จะเป็น เอ่อ เอ็ม หกสิบ บวก เอ่อ แม่นยำกับเจาะเกราะเนาะ เจาะเกราะนี่สำคัญมากนะครับ ซึ่ง skin ปืนทุกอย่างทุกอันนะครับ มันจะมีเจาะเกราะ ซึ่งบอกเลย นี่ที่ผมต้องการ ความเสียหายบวกแม่นยำสอง บอกเลย skin นี้นะครับ รองลงมาจากกอซ่าหิมะอีกนะครับ เพราะก็เพราะว่ากอซ่าหอหิมะเนี่ย มาดูผมพี่พูดผิดละขอโทษด้วย ซึ่งกอซ่าหิมะนะมันจะเพิ่มแม่นยำสองเลยนะ ก็ถือว่ารองจาก เอ้ย เป็นตัว top ของ skin ปืนกอซ่าที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับ มา เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลย ซึ่งผมเตรียมโกเรโยไว้ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม โคตรเยอะ มา ซึ่งแต่ละรอบนะ มันจะบวก stack ขึ้นเยอะๆเลยนะครับ รอบแรกมันก็จะสองร้อยห้าสิบ เพราะว่านี่เป็นการสุ่มครั้งแรกเนาะ แล้วก็เพิ่มอีก สามร้อย สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อย อะไรประมาณนี้ แล้วก็เวลาที่เราเพิ่มนะครับ มันก็จะมีโอกาส drop skin ปืนถาวร แค่มีโอกาสนะ ไม่ได้แบบ drop ทุกครั้งนะ อ่ะ skin ปืนไม่ถาวรก็จะมีอยู่นะพวกนี้ เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลย ไป หนึ่ง ปิดการแจ้งเตือนเลยครับ รอบแรก ปึ๊บ อุ้ยโคตรเท่เลย อ่า ได้เป็น เอส เค เอส เอ้ย เดี๋ยวดู เอส เค เอส มานะครับ เนี่ยครับ รอบที่สองมันจะหกร้อยแล้ว เห็นไหม หนึ่ง เปิดกล่อง ได้ เอส เค เอส อีกละ เดี๋ยวเปิดอีก เปิดรัวๆเลยนะครับ รอบที่สาม เอ ดับเบิลยู นะครับ รอบที่สี่ เออ ยู เอ็ม พี เอ้ย ยู พี ห้า รอบที่ห้า เออ เอส เค เอส ฮะ วิ เฮ้ย ได้แล้ว โอ้ my god เฮ้ย ไม่ได้ตัดต่อเลยเนี่ย สุดยอดทุกคนได้แล้ว เฮ้ย ผมไม่ได้ภาคภูมิใจขนาดนี้มาก่อน โอ้โห <coughs> เฮ้ย เจมของแจก เป็นอะไรที่ผมโคตรดีใจเลย เอ้ย มีการสิบ บวกหนึ่ง อ๋อ เปิด อันนี้มีการแบบเปิดสิบครั้งด้วยนะครับ มา เปิดเลยแล้วกัน โกริโยไม่เพียงพอ เฮ้ย ได้ของดีนะเนี่ย ดูครับทุกคน โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดู สกินปืนโคตรสวย ยัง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 ไม่ได้เริ่ม โอ้ my god กอซ่า เอาเตะเป็นสองวันเหรอ อ๋อ เขาไม่ได้แจกถาวรเนาะ โอเค ไม่เป็นไรนะ ถือว่าเราได้สกินปืนกอซ่ามาสองวันเนาะ แล้วก็จะเป็น เออ อันนี้เป็น เอ ยู จี นะครับ บอกแค่ เอ่อ ระยะสอง ก็ถือว่าดีนะครับ เอส เค ผมได้มาสองสกินเลย เป็นไอตัวไฟนะครับ มอดไหม้ไปซะอันนี้เนาะ แล้วก็เป็น เอส เค เอส อันนี้นะครับ อ่ะ มา ต่อมาเป็น ยู เอ็ม พี เนาะ เมื่อกี้เราสุ่มได้เป็นสกินปืน เอ็ม พี ห้า อัตราการยิงบวกหนึ่ง แม่นยำบวกหนึ่งนะครับ นี่ตัวนี้ ซึ่งที่จริงผมมีอยู่แล้วนะ เป็นอัตราการยิงบวกหนึ่ง แม่นยำบวกหนึ่งเหมือนกันเลย แต่อันนี้มันจะเพิ่มแม่นยำ อันนี้มันเพิ่มแมกกาซีนนะครับ จะแตกต่างกันตรงนี้ แล้วก็ เอ ดับเบิลยู ผมมีเป็นสกิน เอ ดับเบิลยู Booyah Day แล้วก็เป็นสกิน เอ ดับเบิลยู เอ่อ Jumping Fight นะครับ ผมว่าผมใส่เป็นแม่นยำดีกว่าเนาะ เพราะว่ามันจะบวก เอ่อ ความแม่นของเรานิดนึงนะครับ โอเค มา ซึ่งตอนนี้ผมเหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ เหรียญนะครับ เอ่อ รู้สึกว่ามีสุ่มถาวรใช่ไหม เดี๋ยวผมขอเก็บ เอ่อ เงินเพิ่มนิดนึงนะครับ
ค่ายน้ำขวดหน้าบ้านมั่ง ปลูกผักมั่งตอนมาต้นปลามั่งก้อนซึ่งกระบี่
ที่จริงมันต้องเก็บเท่าไหร่นะ ผมมีหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน อ๋อ
ซึ่งมันว่าได้สักกี่บาท
หมื่นห้าพันเหรอ
ซึ่งปลา ปลาวันมาขายก็ขายตลาดไหม
อ๋อแบบประมาณนี้เราต้องเก็บได้หนึ่งหมื่นห้าพันถึงเราจะเปิดได้อีกครั้งหนึ่ง
ตลาด
โอเค
ซึ่งก็
ได้อยู่ได้อยู่
เลี้ยงวัวเขาสไตล์เด็กก้อนนะ
<coughs> มา เดี๋ยวผมขอไปเก็บเงินแป๊บหนึ่ง โอเค มา เดี๋ยวเราลองมาเล่นกอซ่ากันดูนะว่า มันจะโหดหรือว่า เออ มันจะโหดแทน คล้ายกับกอซ่าหิมะหรือเปล่านะครับ ซึ่ง ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Free Fire นะ ไม่ได้อัดคลิปแต่เกม Free Fire มาหลายวันละ ผมก็ไม่ได้อัดลงใส่ช่องนะ Free Fire เนี่ย
เล่นลูกไปแล้วมันลงลูก
แต่ผมก็ยังมีเชิงนะครับ
ลงกับพวกมั่ง
นะ เพราะว่าผมเล่นทุกวันเนาะ
มั่งลงกับพวกมั่งซึ่งก็หลังๆมีแต่มาเลย
บางทีห้า ในหนึ่งครั้งผมก็เล่นประมาณห้ารอบ อุ้ยแรงเกิน แรงเกิน
มีแต่ลูกมาเลยซึ่งก็
เอาหาย
เดาเองว่านะว่าเลิกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เข้าสโคป
ซึ่งก็ปรับ
นี่แน่ นี่แน่ อุ้ยไม่โดนใครเลย
ไม่ได้ว่าว่าเลิกตั้งนานแล้ว
โอเค มา
เราก็ไม่อยากรู้ไม่อยากยุ่งเมือง
รอเพื่อนชุบดีไหมเนี่ย โอเค เรากอซ่ามาเล่นดู <coughs> นี่กอซ่า สกินปืน เอ่อกอริลลา <laughs> สกินปืนสีม่วงละเนาะ อืม มา ซึ่งเราต้องขอขอบคุณ จี เอ็ม นะที่ เขาแจกสกินปืน จะเรียกว่าแจกก็ไม่เชิงอ่ะ เพราะว่ามันต้องใช้โกลโยสุ่มนะครับ <coughs> โอเค มา ถือว่าไม่แจก <laughs> ถือว่าแจกแล้วกันนะครับ อ่า ผมเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าสกินปืนนี้มันจะดีแค่ไหน ก็บอกว่ามันดีลองแทนหิมะเลยนะครับ Winter Beat เนาะ โอเค มา ถ้าผมเล่นผิดยังไงต้องขอโทษด้วยนะครับ
เหลือมันนี่เหรอแม่
โอเคมา ส่วนใหญ่คุณจะมาออกันแถวนี้
แต่ถ้าจริงเราต้องสมมติรถที่รถไหม
โอเค รู้สึกว่าคนเจอคนละ เออ มา นี่แน่ อุ้ยโคตรแรง เฮ้ยแรงจริงทุกคนยิงรัวมาก เฮ้ย อุ้ย ฮิวตัวเองก่อนแล้วกัน ทันไหมเนี่ย ไม่ทันครับ โอเค รู้สึกว่าสกินปืนนี้น่าจะดีนะครับ หรือว่าไม่ดีก็ไม่รู้นะ <laughs> อาจจะดีก็ได้นะ เห็น เอ่อ ยูทูบเบอร์เขาเล่นกันหลายคนนะครับ เฮ้ย โอเค ฮิวไหม ตายก่อน มา เดี๋ยวผมลองเล่นอีกทีนึงแล้วกัน โอเคครับ รู้สึกว่าผมเห็นคนละ มา เฮ้ย สไนคู่ดีกว่า ชึกเข้าไป เขาอยู่ข้างล่างเหรอ มา รู้สึกว่าคนจะอยู่กันข้างล่างหมดเลย โอเค ตายแล้ว มา ตาสุดท้ายครับ ตาสุดท้ายผมใช้กอซ่าแล้วกัน ปาบ โอเค ถ้าใครอยากมีโกเรโย เอ้ย มีไอเหรียญสีเหลืองๆเยอะนะครับ ก็สามารถไปสุ่มกันได้เลยเนาะ อ่ะ มันก็จะเพิ่มครั้งละ ครั้งแรกก็สองร้อยห้าสิบ แล้วก็ครั้งต่อไปสามร้อย แล้วก็สี่ร้อยหกสิบ แล้วก็หนึ่งพันนะครับ ต่อมาก็หนึ่งพันห้าร้อย พอสุ่มหนึ่งพันห้าร้อยเสร็จสองครั้งปุ๊บ มันก็จะมี เอ่อ มันก็จะมีแบบบวกสิบ เอ้ย สุ่ม มันจะมีแบบหนึ่งพันห้าร้อยสิบครั้ง แล้วก็จะมี จึกเข้าไป ไม่โดน มาเลย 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 อุ้ย หลัง อุ้ย ค้างอะไรตอนนี้ โอ้ยค้างครับผมจังหวะนี้ค้างไปยาวๆ โอเคครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับสกินปืน เอ่อกอซ่าสีม่วงนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ แล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ bye ถ้าใครมีคอนเทนต์อะไรสนุกๆก็บอกผมได้นะ เดี๋ยวผมจะมารีวิว